นี่ครับทีมงาน นะครับ ก็จะมีบ้านหลังสุดท้ายแล้วก็ผ้าห่อศพนะครับ ที่ มีผู้ที่จะ นี่ครับที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็ สองศพนะครับ ศพหนึ่งเอาออกจากตู้เดี๋ยวเอาศพนี้เข้าเข้าข้างในอีกนะครับ
เอาที่เขาแล้วบ่
เอาเขาเลยเขาเลย ก็อย่างที่เห็นนะที่ท่านเห็นนะครับ เรามีผู้เสียชีวิตที่จะนำเอาไปฌาปนกิจแล้วก็อีกหนึ่งนะครับที่ ไปรับมาเมื่อเช้านะครับเสียชีวิตที่ ค่ายบกหวานนะครับบ้านบกหวานหมู่สองนะครับตำบลค่ายบกหวาน นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจไปกับญาตินะครับก็ให้ทุกท่าน ได้ นะครับ อนุโมทนาบุญกับ ทีมงานที่ได้ร่วม นะครับทำการฌาปนกิจไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทีมงาน นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ หรือจะมอบส่งดาว นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทีมงานนะครับ
ไหนได้ปะ ไปดีหรือเปล่า
นะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย นะครับที่รับชมในขณะนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณ ด้านหลังนะครับโรงพยาบาลหนองคายห้องเย็นนะครับ เรากำลังจะนำ ศพผู้เสียชีวิตนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับ
ตกล่องหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกเลยยกโอ้ต้องยกเลย ยกยกออกไปเพราะว่าขามันพับไปแล้วพับรอไปแล้ว
หย่อนลงมาเลยนะโอ๊ยตกล่องตกล่อง
เจ้ากดเจ้ากดไทยลงด้วยเจ้ากดไทยลงเออเจ้ากดไทยลงแล้วก็บิดเอาเออ เออนั่นละ นะครับก็ นี่ครับ โอเค วางลงเลย โอเคโอเค ยกเลย ถอดชุดก่อน เออ เยี่ยม ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน นี่ครับ ตามขั้นตอนเราก็จะ ผลักดันนะครับ นี่ฮะ